กฎเหล็กในการระดมสมองคืออะไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วนะฮะที่เรามาพูดคุยกันครับ อย่างที่เกริ่นให้ฟังครั้งที่แล้วนะครับเอ่อตอนนี้แปดบรรทัดครึ่งมีคนฟังครบหนึ่งล้านคนแล้วนะฮะตอนนี้เป็นหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นกว่าแล้วนะฮะ ก็ตามสัญญานะครับ ตอนนี้ ผมได้ส่ง แบบสอบถามนะครับที่ ลงไปใน ไลน์ แอด นะฮะ ไลน์ แอด ที่เรียกว่า eight half นะฮะ ใครยังไม่ได้เข้าไปใน ไลน์ แอด ของแปดบรรทัดครึ่งลองเข้าไปนะครับ at sign แล้วก็ eight half E I G H T H A L F นะครับ เป็นแบบสอบถามสั้นๆนะครับ ใครที่กรอกมาให้ ก็จะผมจะส่ง กฎเหล็กนะฮะในการระดมสมองกลับไปให้นะครับกฎเหล็ก แปดจุดห้า ข้อครับ เป็นอันที่ สรุปขึ้นมาจากหลายๆหนังสือหลายๆเล่มที่เคยดูนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้ได้ในห้องประชุม ของที่ทำงานเลยนะฮะ อันนี้แนะนำนะครับ ทำไมแนะนำอย่างนี้ จริงจะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังนะครับ ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการสื่อสารภายในองค์กรเนาะ เอางี้ก่อน ผมจะเล่าเคสเคสหนึ่งให้ฟังนะครับ ก็มาจากหนังสือที่ตอนนี้ก็หยิบขึ้นมาให้อ่านให้ให้หลายๆท่านเล่าให้หลายๆท่านฟังหลายๆครั้งนะฮะ ก็คือเรื่อง Creative Blindness ของ Dave Trott นะฮะ ลองนึกภาพนะครับ ปี สองพันสาม เราเราเราก็รู้กันว่า สองพันสาม เนี่ย ตอนนั้นจริงๆแล้ว มี สงครามนะครับ อเมริกาเนี่ยบุกเข้าไปในประเทศอิรักฮะ หวังที่จะ เอ่อเรียกว่าหมายหัวเลยซัดดัมฮุสเซนนะฮะ ทีนี้ ให้นึกภาพนะครับ ส่งกองทัพเข้าไปในอิรัก แล้วในอิรักเนี่ยจริงๆมีเหมือนกับผู้ก่อการร้ายที่เป็นหัวหน้าเลยเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ คนนะฮะ และให้นึกภาพคนทางแถบตะวันออกกลางเนี่ยก็ถ้าเป็นเราที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมองแล้วคล้ายๆกันหมดเนาะ โจทย์ใหญ่ของผู้บัญชาการทหารของอเมริกาตอนนั้นคือจะทำยังไงให้ทหารเนี่ย สามารถที่จะจำหน้า จำหน้าของหัวหน้าขบวนการเหล่านี้ได้นะครับ ประมาณ ห้าสิบ คนนะ ซึ่งถ้าเราเป็นวิธีคิดแบบแบบเดิมๆปกติที่เราทำกันเนี่ยมันก็คงจะเป็นการมานั่งเลคเชอร์กันเนาะนั่งทำ presentation หรือว่าที่หลายๆแห่งอาจจะทำกันในองค์กรก็คือแจกเป็นใบปลิวนะฮะแจกเป็นหรือส่งให้ดูทางอินเทอร์เน็ตทางอีเมลอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีอีเมลอะไรเนาะในทะเลทรายอิรัก การแจกใบปลิวแจกตัวเขาเรียกว่าคู่มือเนี่ยให้อ่านกันก็ไม่ค่อย work ครับ แต่สรุปเขาก็เลยคิดว่าเออทำยังไงดีที่จะทำให้คนเนี่ยจำได้นะครับ เขาก็พบว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเขาไม่เริ่มจากว่าเขาอยากให้คนทำอะไร แต่เขาเริ่มจากว่าไอ้ทหารของเขาเนี่ยชอบทำอะไร ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทหารทั้งหมู่เหล่าที่อิรักเนี่ยก็ มีเวลาว่างเยอะนะครับ มีรบด้วยแล้วก็อยู่ในแคมป์ด้วย เวลาว่างๆเนี่ยทหารก็จะเล่นไพ่นะฮะเล่นไพ่ ไพ่เนี่ยมีห้าสิบสองใบพอดีเนาะ เขาก็เลยทำไพ่ชนิดพิเศษครับผู้เนี่ยผู้บัญชาการทหารเนี่ยทำไพ่ชนิดพิเศษที่มีหน้าที่มีหน้าของบรรดาผู้ก่อการร้ายในอิรักเนี่ย ห้าสิบสองคนพอดีเป๊ะเลยนะครับเอาหน้าไปแปะไว้ในไพ่ครับ แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญเนาะจากคนที่ใหญ่ที่สุดอย่างซัดดัมฮุเซนเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว A นะฮะตัว S โพดำอะไรเงี้ยแล้วก็เรียงลงมาเลยว่าใครเป็นหัวหน้าใครนะฮะ King คือใคร Queen คือใครไล่เรียงลงมาจนถึงระดับทหารเนาะ ก็โดยปริยายครับภายในเวลาไม่ถึงเดือนครับ ทหารที่อเมริกาทหารอเมริกาที่อยู่ที่อิรักเนี่ยจำได้ จำจำได้เลยว่าคนไหนที่เป็นผู้ก่อการร้ายที่เขาจะต้องหมายหัวไว้นะฮะ แล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยตอนจบสงครามแล้วเนี่ย ภายในห้าสิบคนนั้นเนี่ยที่อยู่ในในการ์ดเนี่ย สิบสามคนนะฮะก็ถูกสังหารโดยกองทัพสหรัฐนะยี่สิบเก้าคนจับได้ครับ มีแค่หกคนเท่านั้นเองที่โดนปล่อยตัวกลับไปนะฮะ อันนี้ให้เห็นตัวอย่างก่อนว่าการสื่อสารโดยที่เอา เอาเขาเรียกว่าไงอะเอา ผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางแล้วกันนะครับผมพูดเหล่านี้เรื่องเหล่านี้บ่อยๆเพราะว่าผมผมก็จะเล่าเรื่องการทำ product การทำของใหม่ๆนะว่าเราต้องเอาผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางเราใช้คำว่า customer centric บ่อยๆเนาะเวลาเราจะขายของเนี่ยเราจะคิดถึง customer ว่าเอ้ยเขาอยู่ที่ไหนเนาะเขาจะใช้ของเรายังไงเราจะคิดมากวิชาเหล่านี้มีเยอะแต่หลายๆครั้งเนี่ยการสื่อสารภายในองค์กรครับ เราไม่ได้เอา employee มาอยู่ตรงกลางนะ เราไม่ได้ เราไม่ได้เห็น employee เป็น customer หรือเป็น user ครับ เช่นการสื่อสารผมยกตัวอย่าง ถ้าผมอยากจะสื่อสารว่า อ่ะสมมุติเรื่อง อ่าหลายๆหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีเรื่องของ culture เนาะซึ่งจริงๆเป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ เอเรื่อง culture คุณจะสื่อสารยังไงให้พนักงานเนี่ย เห็นนะเห็นแล้วก็เข้าใจแล้วก็จำมันได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆครั้งผมคิดว่าการสื่อสารหลายๆอันเนี่ยก็จะจบอยู่ที่เอ่ออีเมลนะ เป็นอีเมลที่ส่งมาเยอะมากนะครับจากหลายๆแผนกส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นแผนก เอช อาร์ เนาะมีอะไรก็จะส่งมาแล้วก็หวังว่าคนจะอ่านหวังว่าพนักงานจะอ่านซึ่งไม่ได้ผิดเนาะ แต่ผมก็จะบอกว่าพนักงานส่วนใหญ่ก็จะยุ่งมากนะครับเห็นอีเมล เอช อาร์ หลายๆอันก็จะข้ามเลย นะฮะทุกคนทำงานเสร็จครับ เค พี ไอ fulfill ทุกอย่างแต่ว่าไม่ effective นะครับ เราอาจจะต้องลองนึกดูว่าพนักงานเนี่ยวันๆทำอะไรบ้างเนาะ จริงๆแล้วเราน่าจะพอทราบกันดีนะครับว่า พื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่ฮอตฮิตเลยนะครับสำหรับการสื่อสารให้พนักงานฟังเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับในองค์กรเช่น ห้องน้ำนะฮะพนักงานเข้าไปในห้องน้ำนะฮะจะยืนทำธุระนั่งทำธุระ ก็จะต้องดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาก็จะพยายามเอาไอ้กระดาษอะไรไปแปะไว้ให้อ่านเนาะผมว่าอันนี้ effective นะฮะคนต้องเข้าห้องน้ำนะฮะ แต่จริงๆแล้วเวลาในห้องน้ำเดี๋ยวนี้ก็ ก็โดนแย่งด้วยมือถือเนาะพนักงานเนี่ยเล่นมือถือตลอดเลยนะฮะเผื่ออาจจะไม่อ่านด้วยเล่นมือถือแทนอะไรเงี้ยก็ต้องดูให้ดีนะห้องน้ำเป็นที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งที่จะเห็นกันเยอะนะครับก็คือในลิฟต์เนาะในลิฟต์เนี่ยก็จะมีข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับขององค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น culture นะฮะอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่อยากประชาสัมพันธ์ในลิฟต์ก็จะค่อนข้าง effective นะครับหรือแม้แต่หน้าจอตอนที่รอลิฟต์นะฮะผมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย มีการ เตรียมเตรียมการแล้วก็คิดถึงเขาเรียกว่า employee journey เอาไว้บ้างเนาะ คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันมีที่อื่นอีกหรือเปล่านะฮะผมก็จริงๆไม่ได้มีคำตอบมาให้วันนี้นะครับแต่ว่าอยากให้ลองนึกภาพแล้วก็สร้าง mindset อย่างนี้ครับว่าการสื่อสารให้กับลูกค้าเนี่ยบางทีเราคิดเยอะมากเนาะเรา marketing plan เราคิดอะไรเต็มไปหมดเลยมี customer journey อะไรเต็มไปหมดแต่ว่าเวลาเราสื่อสารให้พนักงานอะ เช่นเรื่องแผนกลยุทธ์ต่างๆอะไรสำคัญสำหรับองค์กร vision mission อะไรอีกเอ่อ culture ต่างๆครับ event ต่างๆนะครับเอ่อ ซี อี โอ พูดนะฮะจะทำยังไงให้พนักงานเข้าไปฟังสิ่งเหล่านี้ กลับพบว่าเราก็โพสต์ไว้ในออนไลน์อย่างนั้นหลายๆทีแล้วก็คาดหวังให้พนักงานเข้าไปดูเองเป็นหน้าที่เนาะแต่ผมก็ต้องบอกว่าพนักงานเนี่ยเขาหลายๆครั้งเขาก็ไม่ได้คิดเป็นหน้าที่นะ เรื่องเหล่านี้ถ้าจะให้ซีเรียสจริงๆก็ก็สั่งได้แต่ว่าพนักงานก็ยุ่งนะครับก็เหมือนกับลูกค้าที่ยุ่งแหละเขาจะให้ความสำคัญกับ Product คุณได้ยังไงเช่นเดียวกันครับในในในหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานสายงานประชาสัมพันธ์ภายในองค์กรหรือ เอช อาร์ เนี่ยผมคิดว่า วิธีการทำงานเหล่านี้เรียกว่า ยู เอ็กซ์ Design เนี่ย ยู เอ็กซ์ คงจะต้องเข้าไป ศึกษาบ้างนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าเออจริงๆแล้ววันๆพนักงานทำอะไรแล้วเราจะแทรกข้อมูลของเราเนี่ยเข้าไปตรงไหนได้บ้างนะครับผมก็อยากจะสรุปว่าอย่าง อย่างคอนเทนต์ที่ผมส่งให้ทุกๆท่านใน ไลน์ ในอีเมลครั้งนี้ที่ทุกท่านส่งแบบฟอร์มมาเนี่ย เรื่องของกฎเหล็กในการระดมสมองเนี่ย ก็และบอกไว้เลยนะครับอย่าได้ส่งเป็น digital file ให้ ให้คนในองค์กรนะครับส่งได้นะแต่เชื่อเถอะฮะว่าคนไม่ค่อยอ่านหรอกครับปริ้นมันออกมาเลยฮะเอาไปวางไว้ในห้องประชุมเลยครับเอาไปวางไว้บนโต๊ะที่เขาประชุมกันบ่อยๆครับแปะไว้เลยแล้วก็เคลือบไว้ให้คนเขาเห็นกัน อันเนี้ยก็จะได้ใช้เป็นการ reminder ในการประชุมว่านี่คือพฤติกรรมที่เราต้องการเนาะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์มีแล้วหา context ที่สำคัญนะครับ context ที่ดีๆแล้วก็ วาง message ให้ถูกที่นะฮะสนใจ employee journey ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับแปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆครับฝากกด subscribe podcast แล้วก็ Spotify ด้วยนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ